Hi everyone, how are you today? Welcome to English class again. สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้ก็กลับมาพบกับภาษาอังกฤษนะคะ อี พี ที่สามนะคะ อี พี ที่สามนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับการออกเสียงคำควบกล้ำในภาษาอังกฤษนะคะ อักษรนำในภาษาอังกฤษ แล้วก็ตัวสะกดในภาษาอังกฤษ ซึ่งวิธีการออกเสียงเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ อ่ะ หน้านี้นะคะ คำควบกล้ำภาษาอังกฤษ คำควบกล้ำภาษาอังกฤษก็คือเอ่อภาษาอังกฤษเนี่ยก็จะมีคำควบกล้ำเหมือนกับภาษาไทยใช่ไหมคะ ก็อย่างเช่นคำควบกล้ำรอเรือลอลิงนะคะ ภาษาอังกฤษก็มีเหมือนกัน อ่ะ ตัวแทน ตัวเสียงตัว R R ออกเสียงว่า r กระดกลิ้นนิดนึงนะคะ r นะคะ จะได้เป็นเสียงรอเรือ ส่วน L L L ออกเสียงธรรมดาเลย L นะคะ ก็ได้เป็นเสียงลอลิง เป็นเสียงคำควบกล้ำลอลิงนะคะ อ่ะ ไปดูตัวอย่างกัน อย่างเช่นข้อที่หนึ่งนะคะ B R ออกเสียงว่า bar ควบกล้ำรอเรือนะคะ ตัวอย่างคำอย่างเช่นคำว่า bread brain B L ball blood blue C R color cream crab C L color crop clean D R dar drink draw F R fur frog fruit F L fl floor fry G R gr grow grape G L gl glue grove P R par และ par par ออกเสียงได้ว่า proud prawn par spray spring P L pal plus please T R ออกได้สองเสียงนะคะ tar กับ tar อย่างเช่น tree try strike strawberry ต่อไปอักษรนำ อักษรนำคืออะไร อักษรนำก็คือเสียงแรกออกเป็นเสียงอะนะคะ ทีนี้เรามาเรียนรู้ว่าแต่ละตัว ส่วนมากจะออกมีอักษรนำค่ะ จะออก จะออกอยู่สองเสียงก็คือเสียง เสียงสะกับเสียงทะนะคะ สะก็คือ S นะคะ S สะ ต่อไป T ทะนะคะ มาดูตัวอย่างคำอย่างเช่นคำข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่หนึ่ง S C นะคะ S C ออกเสียงว่าสเกและก็สเคสเกเนี่ยก็อย่างเช่นคำว่า scheme scoop สเค คำว่า scrub scone ต่อไปข้อที่สองนะคะ S L sl ก็จะได้คำว่า slide slow S K sk sky ski S M sm small smile S N sn snow snake S P sp spoon space S T st stone style S W sw swim swan S Q square squid square T W tw twenty twin อ่ะนี่คืออักษรนำ อักษรนำคือเสียงตัวแรกออกเป็นเสียงอะนะคะ แต่ไม่มีตัวสะกด ต่อไปตัวสะกดนะคะ ตัวสะกดเราจะเราจะใช้ตัวสะกด หมายความว่าในที่นี้เราอาจจะเห็นคำเหล่านี้ แต่ว่ามันออกเสียงลำบาก พอเราเห็นปุ๊บ เราเคยเรียนไปแล้วเราอาจจะออกเสียงถูกต้องนะคะอ่าอย่างเช่นตัว x นะคะ ถ้าอยู่ในตำแหน่งตัวสะกดจะออกเสียงว่า g นะคะ อย่างเช่นคำว่า box ox fox nd nd grand sand land nk ng k tank pink wink ng ng King Kong Hank long C K K backpack black clock S สองตัวนะคะ เราจะเรียกว่า double S นะคะ ออกเสียง s less class glass nurture scent hunt crowd S H ch fish blush push C H peach beach church double L eel kill grill M B ตัวนี้นะคะ นักเรียนสังเกตดูตัวนี้นะคะ M B M เราจะไม่ออกเสียงตัว B นะคะ เราออกเสียงแค่ M นะคะอ่าเช่นคำว่า lamb comb bomb ต่อไป M P M P ram ram dump ต่อไป double G g อย่างเช่นคำว่า egg ต่อไป G H อยู่ในตำแหน่งตัวสะกดเราจะออกเสียงว่า f นะคะ อย่างเช่นคำว่า laugh enough tough ต่อไป G H T G H T นะคะ G H อันเนี้ยจะเหมือนตัวข้างบนเลยนะคะนักเรียน แต่ว่าถ้าเกิดมีตัว T พ่วงต่อมานะคะ เราจะออกเสียงเธอ G H เราจะไม่ออกนะคะ เราออกเสียงเธอ อย่างเช่นคำว่า eight right night ต่อไป N C H N C H nurture อย่างเช่นคำว่า lunch punch brunch ต่อไป T C H อ่าคำนี้ก็เหมือนกันค่ะนักเรียน ตัว T เราจะไม่ออกเสียงนะคะ เราจะออกเสียงเฉยอย่างเดียว อย่างเช่นคำว่า match catch peach นะคะ นี่คือหัวข้อที่เราเรียนไปวันนี้ ไหนนักเรียนลองทวนให้คุณครูฟังสิคะว่าเราเรียนอะไรไปบ้างอ่ะข้อที่หนึ่งเราเรียนเสียงคำควบกล้ำในภาษาอังกฤษ ข้อที่สองเราเรียนเสียงอักษรนำในภาษาอังกฤษ ส่วนอันที่สามคือเราเรียนเสียงตัวสะกดในภาษาอังกฤษ ส่วน อี พี ที่สี่เราจะเรียนอะไรกันนั้น นักเรียนรอติดตามนะคะสำหรับวันนี้ goodbye.